Two, one, may the force be with you. สุดยอดค่ะ ขอเสียงปรบมือดังสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับทุกๆท่านค่ะรวมถึงขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร ครอบครัวคนพิเศษ แต่ว่าแขกรับเชิญของเราทั้งห้าท่านนะคะ คุณฟ้าคุณโอ๋คุณน้องคุณแพนคุณเจมี่เจมส์ยังคงอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ I'd like to thank you คุณเจเมียนขอบคุณคุณเจเมียนมากๆขอบ
เป็นช็อปที่ต้องใช้จินตนาการค่อนข้างสูง ที่จะสามารถผลิตหนังที่ดีออกมาแบบนี้ได้ แล้วก็การต่อเลโก้ครับมันเป็นเหมือนการต่อที่มีจินตนาการ
กับ Star Wars นะครับ
จริงมางานนี้นะ เราจัดกันถึงวันที่ หก แล้วก็มีราคาพิเศษเยอะแยะมากมายนะคะ คุณตันค่ะ
ครับก็จริงๆก็ขอให้เอ่อเลโก้นะครับเอ่ออยู่แบบนี้ไปนานๆนะครับ แล้วก็ต่อยอดจินตนาการของคนที่ชื่นชอบแบบว่าพวกแบบคอลเลคชันต่างๆของเลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆเลยครับ วันนี้ที่ได้มาด้วยแล้วก็เป็นงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีด้วยครับ
ปิดท้ายกันด้วยคุณเจมี่เจมส์
We have three very important rules. Rule number one, speak loudly and clearly at all times.
สถาบันเจไดของเรามีกฎข้อสำคัญทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรก พวกท่านต้องพูดให้เสียงดังฟังชัดอยู่เสมอ และแน่นอน ต้องพูดให้ดังกว่าเมื่อสักครู่นี้ เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นข้าขออีกครั้งหนึ่ง เมื่อพวกข้านับหนึ่งถึงสามขอให้พวกท่านตะโกนชื่อของพวกท่านให้ดังที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
หนึ่ง สอง สาม Well, you are indeed fine, Padawan. That was much better.
เยี่ยมยอดมากๆเหล่าพาดาวัน
Very nice well there, young man. All right, let us activate.
เปิดลำแสง
Ready positions.
ถ้าเตรียมพร้อม
And slash, block, sweep,
ยอดเยี่ยม
return. Little faster this time.
ครั้งแต่เร็วขึ้น
Slash, block, sweep, return. Excellent work, Padawan.
ยอดเยี่ยมจริงๆ
Let us bow and take off the stage. Come on up.
พี่ว่าห้าสลิปบนเวทีเนี่ยสนุกสุดอะ <laughs> เหมือนที่ได้ปลดปล่อยพลัง